ท้ายๆหน้าที่3นะครับตัสมิงสมเยโกสัมพิยัง อันนี้ต้องเน้นๆเลยนะครับต้องดูเน้นๆเลยนะครับปีนี้เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะปีที่แล้วมันออกก่อนหน้านี้มาจบก่อนเนี่ย มาจบที่วสี ปีนี้เราก็เลยเอาเต็มที่เลยครับจัดหนัก อันนี้นะครับจัดหนักนะครับดูให้ดีไปจนถึงหน้าที่7ที่8นู่น เพราะฉะนั้นอย่าไปชะล่าใจแล้วก็ประโยค มันก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะไม่ใช่ง่ายสักเท่าไหร่ศัพท์ยากนะครับ5แถวแรกเนี่ยยาก ตรงกลางๆง่ายตรงท้ายๆยากครับอันนี้ในประโยคนี้ถ้าหนังสือแปลโดยพยัญชนะเล่มสีเขียวนะครับตรงไหนที่เป็นหนังสือสีดำหนาตัวหนานะครับตรงนั้นคือประโยคยาก ขอให้เข้าใจไว้ด้วยคือแปลพอแปลถึงแล้วเราก็แปลซ้ำบ่อยๆมาดูครับจบประโยคที่อโหสิ เริ่มตัดสมิงสมเย ตัดสมิงสมเยในสมัยนั้น ก็ไปที่ประธานเลยครับ ราชาอันว่าพระราชา ปรันตโปนามะ ถ้ามีนามะปั๊บต้องมาดูนามข้างหลังแล้วว่ามันคืออะไร นะปรันตโปนามะ พระนามว่าปรันตปะ โกสัมพียังในเมืองชื่อว่าโกสัมพี อโหสิได้มีแล้วจะแปลว่าได้มีแล้วในเมืองชื่อว่าโกสัมพีก็ได้ แต่คติของเราที่แปลท่านต้องไม่ลืมนะครับว่าเราซ้ายตลอด พยายามไปซ้ายตลอดให้เกิดความคุ้นเคยก่อนให้เกิดความชินก่อนจากนั้นสำนวนต่างๆมันจะค่อยๆมาปรากฏกับเราเองถ้าชั่วโมงบินในการแปลเยอะ นะครับ เอกทิวสังในวันหนึ่งโส ขึ้นราชามาเลยครับ แต่จะขึ้นเป็นปรันตปะก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผม โสราชาหรือว่าโสปรันตโป เอาแค่ปรันตโปก็ได้ ปรันตโป ปรันตโปเป็นชื่อของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องโยกคำว่าอันว่าพระราชาพระนามว่าปรันตปะมานะครับจะต้องโยกคำนี้ขึ้นมาด้วย อันว่าพระราชาพระนามว่าปรันตปะมาด้วยนะครับ มาถึงตรงนี้เป็นจุดที่จะต้องระวังครับ ตัปปมาโน อากาสตะเลนิสีที่ฮันนีมูนตรงนี้คำว่าฮันนีมูนท่านต้องไปตีความเอาเองเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะจำได้ฮันนีมูน ประทับนั่ง ผิงอยู่ซึ่งแดดอ่อน นะครับมันแปลยากมากเพราะมันแปลรวบเข้าหากันนะครับมันแปล รวบข้อหากันทั้งหมดประทับนั่งผิงอยู่ ประทับนั่งผิงอยู่ พาลาตะปังตปมาโน ตปะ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 แปลว่าความร้อน นะครับพาลาแปลว่าอ่อน แต่ ประเด็นของ จุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นของเรื่องของศัพท์อย่างเดียว ประเด็นของความด้วย มันแปลรวบกันด้วยอำนาจความคือ กิริยาที่กระทำพร้อมกัน คือนั่งกับผิงเนี่ยมันเกิดขึ้นในขณะเดียวกันแต่ภาษาบาลีเวลาเขาเขียนไว้ในตำแหน่งต่างกัน นั้นเวลาเราแปลเราต้องแปลรวบเข้าหากันจึงเป็น จุดที่ยากอีกจุดหนึ่งนะครับประทับนั่งผิงอยู่ พาลาตะปังซึ่งแดดอ่อน อากาสะตะเล ที่พื้นแห่งอากาศ ก็คือดาดฟ้า นะครับตัวนี้ที่พื้นแห่งอากาศคือดาดฟ้า ท่านรู้จักชื่อของในหลวงใช่ไหมครับในหลวงเนี่ยชื่อเดิมชื่อว่าอะไรครับนามสกุล มหิดลใช่ไหมครับ มหิดลเนี่ยแปลว่าอะไรครับ ผมจำไม่ได้นะครับมหิดลแปลว่าอะไร แต่ที่แน่ๆนะครับดลตัวนี้ก็คือตะละที่แปลว่าพื้นนั่นเอง ก็คือ ความหมายมหิตัวนี้น่าจะเป็นแผ่นดินนะแผ่นดิน มหิดลแปลว่าพื้นดิน เนี่ยมีคนเอามาแปลด้วยนะครับในความหมายนี้ถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับถ้าผิดขออภัยด้วย แต่ผมจะดึงมาที่คำว่าตะละเนี่ยตะละเนี่ยแปลว่าพื้น นะตะละตัวนี้แปลว่าพื้นครับดลมหิดลนะครับ อากาศตละคือที่พื้นแห่งอากาศสัทธิงกับเทวิยาด้วยพระเทวีคัพพินิยา ผู้มีครรภ์ คำว่าผู้มีครรภ์เนี่ยคือมีท้องแก่ นะครับก็เป็นอีกศัพท์หนึ่งที่จะแปลยาก นะครับคัพพินิยา ต่อไปประโยชน์ต่อไปนะครับเทวี อันว่าพระเทวีนะครับ ไปดูที่กิริยาในระหว่างคือตวาปัจจัยได้แก่ปารุปิตวานะครับ ปารุปิตวาทรงห่มแล้ว ทรงห่มแล้วรัตตกัมพลัง อย่างที่บอกนะครับว่านกเนี่ยมันคงจะ ยังไงไม่รู้สายตาสั้นไม่ได้ตัดแว่นนะมองไกลๆเป็นชิ้นเนื้อเพราะว่าใส่ผ้ากำพลสีแดงนั่นเอง นะรัตตะตัวนี้แปลว่าสีแดงนะครับซึ่งผ้ากำพลแดงสตาศาสสะคะนิกังอันมีค่า100,000อันนี้แสนนะครับสตาศาสะ ปารุปนังอันเป็นเครื่องห่ม รัญโยของพระราชา สังเกตดูนะครับเราจะแปลซ้ายตลอดผมพยายามที่จะไปทางซ้ายตลอด นะครับไปทางซ้ายตลอดให้เข้าใจนะครับ เพราะว่าถ้าเร็วเกินไปเราอาจจะตามไม่ทันดูตามหนังสือแปลด้วย นิสินนานะครับเป็นตปัจจัยกิริยาในระหว่างตรงนี้อาจจะแปลไม่เหมือนในหนังสือนะ นิสินนานั่งแล้ว สมุลละปมานา เจรจาอยู่ ตัวนี้แปลว่าจริงๆจะศัพท์แปลว่าเจรจาแต่ในความหมายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแบบคือผัวกับเมียอยู่ด้วยกัน คุยแบบกระริกกระรีนะมีความสุข หยิกแก้มหยอกตามภาษาผัวเมีย ตัวนี้เขาแปลว่าเจรจาอยู่สัตทิงกับรัญญาด้วยพระราชา คุยไปคุยมาปั๊บนีหะริตวาเลยครับตวาปัจจัยนะครับ นีหะริตวานำออกแล้วจะแปลว่าถอดแล้วก็ได้ครับอันนี้เริ่มถอดแหวนแล้วคุยไปคุยมาถอดแหวนเลย นีหะริตวาถอดแล้วหรือนำออกแล้วราชมุทิกัง ซึ่งพระธรรมรงค์ของพระราชา ธรรมรงค์คือราชาศัพท์แหวน คือภาษาพื้นบ้าน นะครับ หรือซึ่งแหวนของพระราชาแปลอย่างนี้ก็ได้นะถ้าจำได้จำเนื้อเรื่องได้ท่านก็แปลได้สตาสสะคานิกังอันมีค่า100,000อังคุลิโต จากนิ้วมือ องคุลิมานนั่นนะครับพระองคุลิมานก็คือพระเถระที่มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัย ชื่อว่าพระองคุลิมาน นะ ตัวนี้ อังคุลิเนี่ยแปลว่านิ้วนะครับองคุลีเนี่ยองคุลีรัญโยของพระราชา ปิลันธิประดับแล้ว อังคุลิยังในนิ้วอัตโน ของตน อันนี้ศัพท์ยากๆนี่ผ่านไปแล้วครับหน้าที่3มาขึ้นหน้าที่4ตัดสมิงสมเยในสมัยนั้น หัตถิลิงคะสกุโน ถ้าแปลไม่ได้ตามหนังสือให้แปลทับศัพท์ บ้านเราคงง่ายอยู่นะครับอันว่านกหัสดีลิง นกหัสดีลิงนะครับนี่ มาจากศัพท์นี้แหละที่บอกว่าสร้างผาศาสตร์หัสดีลิงนกหัสดีลิง คำแปลของเขานะครับ อันว่านกตัวมีเพศเพียงดังเพศแห่งช้าง อันว่านกตัวมีเพศเพียงดังเพศแห่งช้าง พอมาถึงบ้านเราทำปราสาทนกหัสดีลิงมีเพศเพียงดังเพศแห่งช้างก็ มีตัวเป็นนกมีหัวเป็นช้าง เขาว่ากันอย่างนั้นนะแต่ความหมายของผมผมไม่ได้เอาความหมายนั้นนะครับความหมายของผมก็คือนกตัวใหญ่เหมือนช้าง ไม่ใช่นกที่มีหน้าตาเป็นมีหัวเป็นช้างมีตัวเป็นนก ในความหมายแต่ว่า คนเก่าคนโบราณเขามาตีความหมายว่าปราสาทนกหัสดีลิงมันจะต้องเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ความหมายของผมผมว่าไม่น่าจะใช่ มันคงไม่แปลกขนาดนั้นหรอกครับ ครับ คงไม่ใช่ฮะก็คือนกที่มันตัวใหญ่ขนาดเท่าช้างแต่ว่าแรงเยอะกว่าช้างแรงเยอะเท่ากับช้าง5 เชือก ก็ไม่ธรรมดาก็เป็นนกแปลกตัวหนึ่งก็เป็นนกในวรรณคดีก็แล้วไป ก็แล้วกันอย่างพวกกินนรีพวกกินนอนอย่างเงี้ย นะครับ สัตว์ในสัตว์ป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์อยู่ที่ไหน ก็ยังไม่รู้เลยครับ จะบอกว่าภูเขาหิมาลัยก็ไม่น่าจะใช่นี่ก็แล้วแต่จะตีความเอาไปนะครับ ซึ่งยุคการสมัยมันผ่านไปเราก็ไม่รู้อาคัจฉันอากาเสนะนะแยกเป็นอากาเสนะกับอาคัจฉันโตนะครับท่านทำเครื่องหมายแยกเอาไว้นะอันเป็นอันตปัจจัยอาคัจฉันโตมาอยู่อากาเสนะโดยอากาศทิสวาเห็นแล้วเทวิงซึ่งพระเทวี วิสัชเชตวาชะลอแล้ว ชะลอนะครับอันนี้ คือนกมันจะลงมันก็ต้องชะลอชะลอแล้วปักเขซึ่งปีกทั้งหลายโอตริโผลงแล้ว โผลงนะครับ นี่เนนชอบอ่านผิด อ่านว่าโผลง โผลงแล้วคือโผลงร่อนลงแล้ว สัญญายะด้วยความสำคัญอิติว่า มังสะเปสีอันว่าชิ้นแห่งเนื้ออิติดังนี้ นี่ถ้าเรียนปริญญาตรีนี่จะรู้เลยว่ามังสะเปสิเนี่ยมันคืออะไร ตอนที่อธิบายถึง คนที่จะเกิดเนี่ยการเกิดของมนุษย์ตอนแรกเป็นกะละละต่อไปเป็นอะไรนะครับ เป็นเปสินี่ครับเนี่ยเปสิเนี่ยครับชิ้นเนื้อเนี่ย ตอนแรกเป็นกะละละอยู่ ละละกะละละก็คือน้ำคร่ำ เสร็จแล้วก็มันมาก่อตัวเป็นเปสิเปสิก็คือเป็นก้อนเนื้อขึ้นมา เรียกว่ามังสะเปสิครับ